ในคลิปนี้เราอยู่กันที่เมืองเบลล่าดอนน่าโคฟอีกเช่นเคยนะครับผมเราจะมาเล่นครอบครัวนี้บ้านหลังนี้เป็นครอบครัวอะไรมาดูครอบครัวคอเดียนั่นเองนะครับผมครอบครัวนี้มีอยู่2สาวแล้วครับเนี่ยมีซาเมนธาคอเดียลและคิมเบอร์รี่คอเดียลเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันนะครับซาเมนธาและคิมเบอร์รี่เป็นพี่น้องที่ชิงดีกันจนโดนไล่ออกมาจากเมืองเล็กๆแสนสุขที่เติบโตมาเมื่อตระหนักว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วพวกเขาพยายามหาวิธีจัดการช่วยแก้ไขขณะหาวิธีสงบศึกกันพวกเขาก็ได้เพื่อนใหม่แสนลึกลับอำนาจของเพื่อนใหม่เหล่านี้จะช่วยให้พวกเขาดีกันหรือยิ่งแตกแยกกันละเนี่ยโอ้ วิโอ้โห รวยนะเนี่ยมีเงินอยู่100,000ก็เดี๋ยวเข้าเลยแล้วกันครอบครัวคอเดียล ตอนนี้บีมก็เข้ามาในบ้านของสองสาวคอเดียลแล้วนะครับผม โอ้บ้านสวยนะ ด้านซ้ายมีสนามให้นั่งเล่นชิงช้าด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวบ้านกันดูนะครับมีน้องหนังสือพิมพ์มาส่งไว้เฮ้ย วางดีๆนะหนู วางพื้นเก่งมากเฮ้ยทำไมทะลุประตูอ่ะเฮ้ยงั้นพี่ขอทะลุไปด้วยแล้วกันเข้ามาในบ้านปุ๊บ เลี้ยวซ้าย คนนี้คือใครอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นซาแมนธาหรือคิมเบอรี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะเขายืนเต้นกันอยู่นี่เป็นห้องรับแขกนะครับผมโอ้เขาเป็นพี่น้องกันน่ะแฝดปะ หน้าตาคล้ายคลึงกันนะครับแต่แค่แต่งตัวคนละแนวเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นห้องรับแขกห้องดูหนัง และนี่คือห้องอะไรเอ่ย ห้องเตาผิงไฟห้องโล่งๆเลยเนาะ ทำไมโล่งขนาดนี้วะมีบันไดขึ้นชั้น2นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปโอ้ยโอ้โหนอนสบายเลยพี่ ผมว่าคนนี้น่าจะซาแมนธาปะแล้วคนนี้ก็น่าจะคิมเบอร์รี่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ไปทางนู้นหน่อยแล้วกันครับเหมือนมีคนมาเว้ยอันนี้มีห้องครัวนะครับ ทางนี้ห้องครัวพี่เขาเอาคอมมาให้มั้ง นะครับแล้วนี่เป็นห้องทานข้าวมีเตาผิงตัวนี้อีกเหรอ เนาะฮะแล้วก็มีหน้ากากนะครับน่ารักเชียว อันนี้ออกมาหลังบ้านเนาะเฮ้ยทำไมถังขยะเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เหม็นนะเนี่ย <laughs> มีถังขยะเต็มเลยนะครับอันนี้ก็โผล่ออกมาสวน นะครับข้างบ้านเนาะ โอเคครับ สามารถเพิ่มเตาปิ้งอะไรได้อีกนะตรงนี้ที่ว่างให้เราด้านนี้เป็นมุมอ่านหนังสือนะครับอยู่ข้างห้องทานอาหารนะครับอันนี้ห้องน้ำแน่ๆเลยมีคนเดินออกมาห้องน้ำรับแขกเนาะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นชั้น2กันสักหน่อยนะฮะเราขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับผมมี3ห้องด้วยกัน มาห้องขวาก่อนแล้วกัน นะครับ นี่คือ ห้องนอนของใครบางคนเนาะ นะครับไม่รู้ว่าห้องของใครนะฮะปึ๊บออกมาดูห้องนี้ต่อเลยแล้วกันอันนี้ห้องน้ำ นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากและอันนี้เป็นห้องโอ้ ห้องนอนนี้ใหญ่เนาะอันนี้น่าจะตู้เสื้อผ้า นะครับผม หมดแล้วเหรอบ้านนี้ไม่มีระเบียงใช่ปะ เหมือนจะหมดแล้วนะครับน่าจะเป็นทั้งหมดของบ้านหลังนี้แล้วมั้งครับไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็ดีไซน์สวยนะบ้านหลังนี้ผมชอบเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าใครเป็นใครเหมือนจะมีแขกมาหาที่บ้านนะครับแต่เราไม่ว่างนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูแผนผังครอบครัวกันเลยแล้วกันอุ้ยความสัมพันธ์ เป็นเพื่อนกับแม่มดทั้งสองแม่มดเลยปะอุ้ยกับแม่มดขาวเหมือนจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับแต่เป็นเพื่อนกับแม่มด ดำนะครับแต่ตัวเขียวมาดูแผนผังครอบครัวกันดีกว่าก็สองสาวนะครับคอเดียลนะฮะเป็นลูกของแดนนี่และ บาบาร่า คอเดีย นะครับบาบาร่าเป็นลูกใครเนี่ย เป็นลูกของเซสแพสซี่และโคราเลียแพสซี่นะครับส่วนแดนนี่เป็นลูกของเจฟฟี่ และอาร์ทริมิสคอเดียล นะครับผมสองคนนี้เป็นลูกสาว ก็เหมือนกันเนาะ แผนผังไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นนะครับเรามาสะดุดตาตรงความสัมพันธ์เสียมากกว่า ความสัมพันธ์พี่น้องก็ดีนะ แต่คนนี้คิมเบอรี่เนาะคิมเบอรี่เป็นเพื่อนกับแม่มดดำนะครับและซาแมนธาล่ะ ซาแมนธาเป็นเพื่อนกับแม่มดขาวนะครับ ฟีบีอดัมส์ คนนี้ใครอะแกเบรียนเนาะ เป็นเพื่อนอุ้ย ดูเหมือนซาแมนธาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร friendly กับทุกคนเนาะเว้นกับแม่มดดำ นะครับไม่ถูกกับแม่มดดำคิมเบอร์รี่นี่ติดต่อเป็นเพื่อนกับแม่มดดำนะครับส่วนซาแมนธาเป็นเพื่อนกับแม่มดขาวเว้ยมาดูความทรงจำของซาแมนธากันดีกว่าครับ ถูกแดนนี่ให้นั่งกระโถนนะครับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่หัดเดินให้นะครับ โตขึ้นมาอย่างดีแต่คิมเบอร์รี่โตขึ้นมาอย่างเลวร้ายนะครับ นะหัดเขียนหัดเรียนจากแดนนี่ ได้สมุดพกเกรด A โตขึ้นมาอย่างดีคิมเบอร์รี่โตขึ้นมาอย่างเลวร้ายเลยนะครับไม่ดีเลย อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว Mystery Sim มีทุกคนโตขึ้นมาอย่างดีแต่คิมเบอร์รี่โตขึ้นมาอย่างไม่ดี บาบาร่าเสียชีวิตคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตนะครับย้ายออกและย้ายเข้า นะครับผมอาจจะออกจากบ้านเก่าแล้วก็มาอยู่บ้านนี้ถูกปะ แล้วก็มีเพื่อนสนิทนะครับเป็นน้องสาวนะฮะแล้วก็เจอเพื่อนเพิ่มขึ้นมาเป็นเพื่อนกับ อ๋อเป็นเพื่อนอ๋อเป็นแค่พบเฉยๆแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันวะพบทุกคนอ่ะ นะครับแต่กับฟีบีเป็นเพื่อนกัน และของคิมเบอร์รี่ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับถูกแดนนี่ให้นั่งกระโถนโอเค โตขึ้นไม่ดีนะครับซาแมนธาโตขึ้นมาอย่างดี ได้สมุดพกเกรดดี โตขึ้นมาอย่างไม่ดี จูบ Mystery Sim มีทุกคนเนาะ ฮะแอบหนีออกจากบ้านกับ Mystery Sim <laughs> และ ถูกจับได้ พวกเราทำไปเพราะแค่อยากจะสนุกเท่านั้นคราวหน้าฉันว่าจะวิ่งให้เร็วกว่านี้ไปทำอะไรกันสองคนเฮ้ย โตขึ้นมาอย่างไม่ดีเลยนะครับผม ซาแมนธาโตขึ้นมาอย่างดี บาบาร่าเสียชีวิตคุณพ่อแม่เนาะที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับย้ายออกย้ายเข้าเหมือนสองพี่น้องจะต่างขั้วนะครับคือดูจาก การแต่งตัว ก็รู้แล้วนะครับแต่เหมือนคิมเบอรี่จะเป็นเด็กของ <laughs> คุณลุงคาร์ลอส คุณตาคาร์ลอสคอนเทนเดอร์ นะครับในคลิปก่อนนั้นเนาะ เป็นเด็กของลุงแกนะฮะ นะมีพลังวิเศษอะไรปะเนี่ย ไม่มีเนาะ เป็นแค่เพื่อนกับแม่มดแต่ว่าไม่ได้มี พลังวิเศษอะไรเนาะ ไม่มีของอะไรในตัวเลยเนาะลองเช็คดูไม่มีครับไม่มี และแฟนล่ะ กับแกเบรียลนี่เหมือนจะเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับผม เดี๋ยวขอเช็คอะไรอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้เขาเหลือไว้ทำไมเนาะ อ๋อก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีห้อง ลับไม่มีอะไรใช่ปะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ เหมือนจะไม่มีนะครับทุกคน ไม่มีห้องลับไม่มีห้องอะไร นะครับ แต่สองพี่น้องก็เหมือนรักกันดีแล้วนะไม่ได้แตกคอกันแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวลองกอดกันนะครับกอดกันได้ไหม กอดกันได้นะครับ อะไรอ่ะเอ้ยคุณลุงเอ้ยคุณตาคาร์ลอสทักมาว่าอะไรฉันรู้ว่าคุณยุ่งแต่ว่า อะไรอ่ะอย่าลืมติดต่อหาฉันบ้างนะ <laughs> อะไรคุณตาคาร์ลอสคลิปคุณตาก็พาไปวูฮู้มาแล้วนะเว้ย แม่งกินเด็กอ่ะเนี่ยหอมแก้มก็ได้ นะครับเอ้ยก็ถือว่าไม่ได้ ไอ้นี่นะ อะไรอ่ะมองหาคู่อุ้ยคุณป้ามาหาวะ ไม่ได้อยากหาคู่สองพี่น้องเขาอยู่โสดๆกันดีแล้วแต่คิมเบอรี่ อาจจะแค่รักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันกับคุณตาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ สองพี่น้องรักกันดีนะครับแต่แค่เหมือนอารมณ์แบบสองพี่น้องต่างขั้ว คนนึง อาจจะเรียบร้อยคนนึงอาจจะแซบ นะเพราะว่าซาเมนธาเป็นเพื่อนกับแม่มดฝ่ายดีซึ่งเราอยากจะลองโทรศัพท์นะมีโทรศัพท์อยู่ชั้นล่างปะมี ให้ซาเมนธาโทรหาพี่ แม่มดขาวโอเคปะเนาะ แม่มดขาว นะครับเชิญมา เนาะแล้วส่วนคิมเบอรี่โทรหาแม่มดดำเขาจะมาตีกันที่บ้านเราเปล่าวะ น่าคิดนะเนี่ยไง แม่มดขาวกับแม่มดดำเขาก็ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วนะครับนี่ เราเชิญสองท่านนี้มาเลยนะครับแล้วก็จะมาปะกันเลย มาปะแม่มดดำ มาแล้วนะครับสองแม่มด มาอยู่ ในที่ที่เดียวกันนะครับเหมือนจับอะไรนะเสือสองตัว อยู่ถ้ำเดียวกัน เขาจะตีกันไหมดูดิ เฮ้ยเดินสวนกัน แต่เราต้อง ออกมาต้อนรับแกก่อน ใครอยู่บ้านเราเต็มหมดเลยเนี่ยต้อนรับแม่มด เรียบร้อยนะครับผมส่วนซาแมนธา เฮ้ยทำไมเขาเดินตามกันมาเฮ้ยจะตบกันเหรอ เราต้อนรับแล้วใช่ปะ ทำไมไม่เข้าประตูหน้าบ้านอ่ะ อย่าบอกนะแม่มดดำไม่ยอมเข้าบ้านมา ใครก็ได้รับโทรศัพท์ให้ที <laughs> เฮ้ยคิมเบอรี่สเปท่าพูดสายได้ไหมไม่ได้อะดูแม่มดสองคนนี้นะครับเขามองหน้ากันติดป่าวะ เฮ้ยดูดิเขาคอมเมนต์กันเว้ย ดู ดัดมือดัดนิ้วแล้วโอ้โหอาจจะมีมวยครับ เขาอาจจะไม่ลงรอยกันไง ศาสตร์ขาวกับศาสตร์มืดไงจะเกิดอะไรขึ้นไหมทุกคน ดูรอดูเลยนะครับรอชมเลยนะครับ อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้ นี่ไงคิมเบอรี่ก็คุยกับแม่มดขาวได้นะครับแต่อุ้ยหนึ่งดอกเอาอย่างไงล่ะจ๊ะ เอ้ยเอาไปอีกดอกหนึ่งคนละดอกสามดอกจะมีการตบตีกันหรือเปล่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันเอาล่ะ เอาอย่างไง คิมเบอรี่เป็นเพื่อนกับแม่มดดำนะครับผมก็เล่นกันไป อุ๊ยอุ๊ยเขาไปจิ้มกันอีกแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัวคืออะไรวะเกี่ยวอะไรวะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้ยต่อยกันแล้วอุ้ยมา จังหวะนี้นะครับฝั่งแม่มดขาวและแม่มดเขียวนะแม่มดดำนะฮะใครเป็นผู้ชนะนะครับฝ่ายชนะจะชนะอธรรมเฮ้ย ฝ่ายธรรมะจะชนะอธรรมหรือเปล่าคิมเบอรี่เชียร์ใครคิมเบอรี่ เชียร์ใครดีครับคุณบีมเชียร์ใครคุณบีมเชียร์ แม่มดขาว ธรรมะต้องชนะอธรรมผมบอกแล้ว เลือกไม่ผิดเลยแต่ไม่เคยถูกหวยเลย <laughs> กลับไปร้องไห้อยู่ที่สำนักงานวะไม่ใช่ดิอะไรนะปราสาทแห่งความมืดมิดของแกเถอะโอ้โหตบกันใหญ่เลยทีนี้ มันเป็นการดีใช่ไหมที่เราชวนเข้ามาเนี่ยเรารู้แหละว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้โอ้ยร้องไห้ไปเลยบอกเลยให้กลับไปร้องไห้ที่บ้านซะนะ <laughs> จะมีอีกมวยไหม ไปไหนแล้ววะ โทรศัพท์เข้านะครับกลับแล้วปะอ๋อยังอยู่ครับเข้าห้องน้ำอยู่ โหแล้วเราโทรมาหาเพื่อนๆไม่ได้แบบคุยเล่นกับเพื่อนๆเลยอะ จีบได้ด้วยนะชื่นชมชมเชย ส่วนซัมเมนท่าไม่ได้มาคุยกับเพื่อนเลย พอแล้วสองคนไม่ต้องทะเลาะกันแล้วอุ้ยมันพากันใหญ่เลยทีนี้ พอแล้วเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพอแล้ว <laughs> ชวนเพื่อนมาก็มาเล่นกันหน่อยไง ก็เหมือนน้องสาวก็ชวนเพื่อนมาค้างที่บ้านอะไรเงี้ยนะพี่สาวก็ชวนเพื่อนมาแต่ไอ้สองคนนี้มันรู้จักกันไงเป็นศัตรูกันเรามีข้าวให้เพื่อนๆกินด้วยอร่อยไหมนะอุ้ยทำไมใช้มือล่ะ เฮ้ยแม่มดฝ่ายดี อยากกินมูมามคิมเบอรี่น่ารักนะเนี่ยล้างจานให้ด้วยเพราะว่าเราเป็นแขกไงแต่ว่าอาหารเมื่อกี้ไม่ได้เสียเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเสียแล้วนะครับอุ๊ยอย่าบอกนะว่าไปหาเรื่องกันอีกแล้วอะใจเย็นๆพี่ นะเดี๋ยวคลิปจะไม่จบนะครับเพราะว่าคนไม่จบ นะฮะคิมเบอรี่บอกพอแล้วทุกคนอย่าต่อยกันเลยอุ้ยนี่ไงโดนคิมเบอรี่ด่าปะ นี่ไงเพราะว่าเหมือนจะไม่ถูกกันต่างคนต่างไม่ถูกงั้นเราต้องให้ซาแมนท่าไปด่าแม่มดเขียวมั่งดิเฮ้ยแม่มดดำซาแมนท่าลูกอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม ตะเพิดตะเพิดเลยเฮ้ยตะเพิดคือไล่นี่หว่า ต้องโยมโมโหต้องโยมโมโห ต้องโยมโมโหตะเพิดคือไล่กลับบ้าน ขั้นกว่าของการโยมโมโหนะครับขั้นกว่าของการโยมโมโหก็คือตะเพิดไล่กลับบ้านไปเลย นี่ด่ากันเลยครับ ขอแกล้งกล่าวหาว่าตดหน่อย <laughs> เราเริ่มจะ toxic ใส่เขาแล้วเด้อเอ้าแต่ชอบเฉยอะอะไรวะ เอ้ามันตดคืนเว้ยตดมาตดกลับไม่โกงเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอแต่ว่าเราไม่ชอบ อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวคู่นู้นเขาจะอุ้ยตัวคู่นู้นเขาไอ้นี่กันแล้วเว้ยเขามีน้ำโหกันแล้วสาดน้ำใส่เลยแล้วกัน อุ้ยเอาดิเพื่อนใครเพื่อนมันอุ้ยนี่เรากอดกันดีกว่าเนาะจะกลับแล้วเหรอ กลับแล้วอ้าวแม่มดขาวกลับแล้วนะครับเหลือแม่มดเขียวนะครับอุ้ยสาดน้ำใส่เลยแล้วกันซาแมนท่าจัดการดิ จัดการจัดการ ยังไม่กลับอีกเหรอคุณเขียว <laughs> เฮ้ยไปไหนอะอย่าบอกนะมันจะเสก หนังอะไร <laughs> เสกหนังควายไปเนี่ยเฮ้ยมันเดินตามมาเหรอจะเข้านอนแล้วอ๋อห้องใหญ่เป็นห้องของพี่สาวอยู่อุ้ยมันเข้ามามันละลาบล้วงเข้ามาได้ไง อ๋อมานั่งเล่นคอมตกใจนึกว่าจะทำอะไรเราไม่เป็นไรพี่สาวคนสวยเราหนีนอนแล้วครับ <laughs> ความวุ่นวายนี้ได้แต่ใดมาก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับเป็นความวุ่นวายของครอบครัวนี้แล้วกันก็ ทั้งสองคนรักกันดีนะพี่สาวบ้านนี้นะครับแต่แค่คบเพื่อน ที่ต่างกันอะเนาะอีกคนนึงคบเพื่อนฝ่ายดีอีกคนนึงคบเพื่อนฝ่ายไม่ดีนะครับก็คือแม่มดขาวกับแม่มดเขียวหรือแม่มดดำนั่นเองนะครับก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะสนุกกันนะสำหรับครอบครัวคอเดียลนะครับผมเรื่องราวของสองพี่น้องก็วุ่นวุ่นนิดนึงแต่คือคนอื่นวุ่นนะสองพี่น้องเขารักกันดีนะครับมีแค่แม่มดนั่นแหละเขาไม่ลงรอยกัน นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปที่บีมเล่น The Sims 2 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะก็ไว้เดี๋ยวเจอกันในครอบครัวหน้าเนาะว่าจะเป็นครอบครัวไหนอีกเฮ้ยเราเพิ่งมาสังเกตอาชีพของคิมเบอรี่เป็นทหารครับ กองกำลังอารักขา นะส่วนของพี่ซาแมนธาเป็นนางพยาบาล ต่างขั้วจริงๆด้วย